ถ้าคุณต้องการเป็นคนที่มีเสน่ห์สามารถครองใจคนได้อย่างง่ายดาย นี่คือเสียงสั่งจิตใต้สำนึกที่ผ่านการคัดเลือกคำพูด คัดเลือกคำสั่งจิต อย่างละเอียดอ่อนให้คุณได้ฟังในช่วงเวลาที่ผ่อนคลาย ในช่วงเวลาที่ใกล้จะหลับ การสั่งจิตที่คุณจะได้ฟังทั้งหมดเนี่ยได้รับการยอมรับในต่างประเทศตามแนวทางของดร.มิลตัน เอส อิริกสัน เป็นทั้งนักจิตวิทยาแล้วก็นักสั่งจิตใต้สำนึกด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยคนที่เข้ามาฟังเสียงสั่งจิตในช่องนี้เนี่ย เกิดผลลัพธ์ในชีวิตหลายคนมากครับ บางคนก็สามารถพูดได้มั่นใจมากยิ่งขึ้น บางคนก็สามารถเข้าสังคมได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น แน่นอนว่าถ้าคุณต้องการเป็นคนที่มีเสน่ห์สามารถครองใจคนได้ ให้คุณจัดสรรเวลาในการฟังเสียงสั่งจิตแบบนี้บ่อยๆ ยิ่งเวลาเดิมได้ยิ่งดีครับ เพราะมันจะทำให้เกิดผลลัพธ์ในชีวิตของคุณอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับให้คุณค่อยๆเปิดฟังเสียงไปสบายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ปล่อยใจให้สบายที่สุด หาบรรยากาศที่สงบสงบผ่อนคลายไร้เสียงผู้คนนะครับ จัดที่นั่งที่นอนให้เหมาะสมกับร่างกายของคุณ ให้ร่างกายคุณมันผ่อนคลายที่สุด เดี๋ยวคุณค่อยๆฟังตามเสียงผมนะครับ ซึ่งเสียงที่คุณจะได้ฟังเนี่ยจะเริ่มมีความโมโนโทนเพื่อให้คุณผ่อนคลายและหลับลึกง่ายที่สุด คำสั่งจิตทั้งหมดเนี่ยก็จะลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณ 100% ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ให้คุณนั่งหรือนอนในท่าที่ผ่อนคลาย มือวางข้างลำตัว ปลายเท้าผ่อนคลาย ให้คุณนอนหรือนั่ง อยู่ในท่าที่ สบายที่สุด ขยับ ร่างกายของคุณ ให้สบายที่สุด เสร็จแล้ว ให้คุณหลับตาลงอย่างเบาๆ อย่างผ่อนคลาย ต่อไปนี้ เป็นการโปรแกรมจิต ใต้สำนึก เพื่อพัฒนาศักยภาพชีวิต ทั้งจิต และกายของคุณ เมื่อคุณหลับตาลงแล้ว ให้คุณเริ่มหายใจเข้าออก ลึกๆ ช้าๆ เวลาหายใจเข้า ให้ดึงลมหายใจ เข้าสู่บริเวณท้องของคุณ และหายใจออกยาวๆ อย่างผ่อนคลาย และสบาย ให้คุณหายใจเข้าและออก ช้าๆ ซ้ำๆ ประมาณสัก5ครั้ง ไม่ต้องนับ เดี๋ยวผม นับให้เอง ไม่ว่าจะครบ5ครั้งหรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าจะครบ5ครั้งหรือไม่ก็ตาม ทุกลมหายใจ ของคุณ เข้าออก อย่าง ผ่อนคลาย สบาย เพื่อเป็นการกำหนดการผ่อนคลาย อีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการกำหนดการผ่อนคลาย อีกครั้งหนึ่ง ผมจะกำหนดลมหายใจ เพื่อเพิ่มความผ่อนคลาย ให้กับคุณ ผมจะกำหนดการผ่อนคลาย ด้วยลมหายใจ เพิ่มการผ่อนคลาย ให้กับคุณ ขณะที่คุณหายใจเข้า ให้คุณ กำหนดคำว่าผ่อนคลาย และหายใจออก ให้กำหนดว่าสบาย คุณหายใจเข้า ทำให้บริเวณศีรษะของคุณ กล้ามเนื้อบนใบหน้าของคุณทั้งหมด ระบบเส้นประสาท และสมองของคุณทั้งหมด ระบบเซลล์สมองเซลล์ประสาทของคุณทั้งหมด ผ่อนคลาย ด้วยลมหายใจเข้า และออก เมื่อคุณหายใจเข้า ทำให้บริเวณท้ายทอยของคุณ แกนสมองแกนประสาทของคุณ ลงมาบริเวณกระดูกไขสันหลัง จนถึงก้นกบ ของคุณ เมื่อคุณหายใจเข้าและออก ทำให้แผ่นหลังของคุณทั้งหมด ผ่อนคลาย อย่างสบาย เมื่อลมหายใจ เข้า ของคุณ หายใจเข้า ทำให้บริเวณบ่าทั้งสองข้าง แขนทั้งสองข้าง มือทั้งสองข้างของคุณ ผ่อนคลาย สบาย ทุกลมหายใจเข้าและออก เมื่อคุณหายใจเข้า ลมหายใจเข้าของคุณ ช่วยให้บริเวณหน้าอกของคุณ อวัยวะภายในของคุณทั้งหมด จนถึงเอว ผ่อนคลาย สบาย หายใจเข้าและออก ผ่อนคลาย สบาย เมื่อคุณหายใจเข้า คุณผ่อนคลาย สบาย เมื่อคุณหายใจเข้า คุณผ่อนคลายสบาย ลมหายใจเข้าของคุณ ช่วยให้บริเวณหน้าอกของคุณ อวัยวะ ภายในของคุณทั้งหมด จนถึงเอว ผ่อนคลาย สบาย หายใจเข้าและออก ผ่อนคลาย สบาย เมื่อคุณหายใจเข้า คุณผ่อนคลาย บริเวณปอดของคุณทั้งหมด ถุงลม 300 ล้านถุงของคุณทั้งหมด ผ่อนคลาย ด้วยลมหายใจเข้า และออกของคุณ หายใจปลอดโปร่ง โล่ง สบาย เมื่อลมหายใจเข้าของคุณ ทำให้บริเวณเอวของคุณ สะโพก ต้นขา หน้าขา ของคุณทั้งหมด ทำให้บริเวณกล้ามเนื้อทั้งหมด ของคุณ ผ่อนคลาย สบาย ทุกลมหายใจเข้า และออกของคุณ ลมหายใจเข้า ของคุณ ทำให้บริเวณหัวเข่าของคุณ น่อง หน้าแข้ง และเท้าของคุณทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย สบาย ทุกลมหายใจเข้าออกของคุณ สบาย และผ่อนคลาย ลมหายใจเข้าของคุณทั้งหมด ทำให้ร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะ จดปลายเท้าของคุณ ผ่อนคลาย สบาย หายใจผ่อนคลาย สบาย ตั้งแต่ศีรษะ จดปลายเท้า หายใจเข้า ผ่อนคลาย หายใจออก สบาย จิตสำนึก เข้าภวังคจิต หลับลึกทันที จิตสำนึก เข้าภวังคจิต หลับลึกทันที หายใจ ปลอดโปร่ง โล่ง สบาย ตลอดเวลา ต่อไปนี้ ผม จะนับ 5 ถึง 1 เพื่อเป็นการสื่อสารตรง กับจิตใต้สำนึกของคุณ หมายเลข 5 หมายเลข 5 จิตสำนึก เข้าภวังคจิต เรียบร้อยแล้ว จิตใต้สำนึกของคุณ ขึ้นมาควบคุมจิตสำนึก ทันที หมายเลข 4 จิตใต้สำนึกของคุณ ขึ้นมาควบคุมจิตสำนึกเรียบร้อยแล้ว หมายเลข 3 ผม ขออนุญาตสื่อสารตรงกับจิตใต้สำนึกของคุณ ผมขออนุญาตสื่อสารตรงกับจิตใต้สำนึกของคุณ หมายเลข2จิตใต้สำนึกของคุณ อนุญาตให้ผมสื่อสารตรงได้ หมายเลข1จิตใต้สำนึกของคุณ พร้อมรับการโปรแกรมจิต ทันที หมายเลข1จิตใต้สำนึกของคุณ พร้อมรับการโปรแกรมจิต ทันที หายใจปลอดโปร่ง โล่ง สบาย หายใจปลอดโปร่ง โล่ง สบายตลอด เวลา ต่อไปนี้ เป็นการสั่งจิต พัฒนาศักยภาพชีวิต สู่การเป็นคนมีเสน่ห์ คลองใจคนได้ ในทุกคน เพื่อให้คุณเป็นคนที่น่าเข้าใกล้ ดึงดูดใจผู้คน จิตใต้สำนึกของคุณ เชื่อมั่นว่า คุณเป็นคน มีเสน่ห์ในตัวเอง เป็นเสน่ห์ที่สามารถ ดึงดูดความสนใจ ของผู้คน คลองใจคนได้ ตั้งแต่แรกพบ จิตใต้สำนึกของคุณ รู้ดีว่า ตัวคุณ เป็นดุจแม่เหล็กดึงดูดผู้คน ดึงดูดคนที่คุณต้องการ ดึงดูดแต่คนที่เก่ง และดีมีความจริงใจ เหมาะสมกับพฤติกรรม และนิสัยของคุณ คุณสามารถ คลองใจผู้คน คลองใจผู้อื่น ได้อย่างง่ายดาย ด้วยเสน่ห์ของคุณทั้งหมด คุณมีการเรียนรู้พัฒนาชีวิต ตั้งแต่การเสริมสร้างทักษะ ศักยภาพ ความรู้ ความเข้าใจ ในส่วนของการเห็น การจำ การคิด การรู้สึก ที่เกี่ยวกับการสร้างเสน่ห์ เพื่อการคลองใจคน ทั้งเสน่ห์ภายใน ที่เกี่ยวข้องกับทัศนคติ วิธีคิด นิสัย จิตใจ รวมไปถึงเสน่ห์ภายนอก ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา ทั้งบุคลิกภาพ ภาษากาย วิธีพูดทั้งหมด ให้สามารถพัฒนาเสน่ห์ภายในและเสน่ห์ภายนอก ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในทางที่ถูกต้อง ในทางที่ถูกศีลธรรม ในทางที่ถูกหลักจิตวิทยา ยิ่งพัฒนาความรู้ความสามารถในด้านการสร้างเสน่ห์มากขึ้นเท่าไหร่ คุณยิ่งมีความเชี่ยวชาญมากขึ้นเท่านั้น เมื่อใดก็ตามที่คุณได้ใช้ชีวิตประจำวัน ในการเข้าสังคม ในการพบปะผู้คน กับทั้งชายและหญิง ทุกเพศ ทุกวัย ทุกอายุ ทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา ทุกเผ่าพันธุ์ ให้จิตใต้สำนึกของคุณ ขึ้นมาทำงาน ควบคู่กับจิตสำนึกของคุณ ดึงศักยภาพของคุณทั้งหมด ความรู้ ความเข้าใจ ที่เป็นประโยชน์ ที่ถูกหลักศีลธรรม ถูกหลักจิตวิทยา ขึ้นมาทำงานเต็ม 100% ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว ส่งผลให้ทุกการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เกิดเสน่ห์ที่สามารถคลองใจคนได้อย่างดีเยี่ยม อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างมีประสิทธิผล ในทุกโอกาส ในทุกความสัมพันธ์ คุณสามารถใช้เสน่ห์ทั้งภายในและเสน่ห์ภายนอกของตัวเอง ให้เป็นที่รักของผู้คน ถูกจังหวะ ถูกอารมณ์ ถูกใจคน ใครก็ตาม ที่ได้พบปะคุณ ในสถานที่ใดๆ ในสถานการณ์ใดๆ ในโอกาสใดๆก็ตาม เขาเหล่านั้น สัมผัสได้ถึงเสน่ห์ในตัวคุณ ที่ส่งออกมา ทำให้เขาชอบใจ รักใคร่ และเอ็นดูในตัวคุณ ตามกำลังของเสน่ห์ในตัวคุณ ตามกำลังของศักยภาพ ในการสร้างเสน่ห์ ที่คุณมี ในร่างกายและจิตใจของคุณ ให้พลังอำนาจของมหาเสน่ห์ ที่อยู่ในจิตวิญญาณ อันบริสุทธิ์ของคุณ อันเป็นธรรมชาติเดิมแท้ ที่อยู่กับคุณมา ตั้งแต่เกิดกำเนิดมาบนโลกใบนี้ ให้แสดงเสน่ห์ออกมา ด้วยความจริงใจต่อผู้คน สามารถคลองจิต คลองใจผู้คน ได้ในทุกโอกาส ทุกสถานการณ์ ทุกๆความสัมพันธ์ ยิ่งคุณได้พบปะผู้คน มากขึ้นเท่าไหร่ เสน่ห์ของคุณ ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ให้คำสั่งจิตทั้งหมด ฝังลึกลงไป ฝังดิ่งลงไป ดิ่งลึกลงไป ในแกนสมอง แกนประสาท ในเซลล์สมอง เซลล์ประสาท ในคลังสมอง คลังปัญญา ในจิตใต้สำนึกของคุณ ตลอดกาล ตลอดไป ต่อไปนี้ ผม จะนับ5ถึง1อีกครั้ง เพื่อเป็นการสื่อสารตรง กับจิตใต้สำนึกของคุณอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการตอกย้ำคำสั่งจิตทั้งหมด ลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณ อย่างหนาแน่น อย่างทรงพลัง หมายเลข5ขอให้คุณเชื่อมั่นว่า จิตใต้สำนึกของคุณ คือคลังสมอง คลังปัญญา ที่ช่วยให้คุณมีเสน่ห์ที่สามารถคลองใจคนเพิ่มเพิ่มขึ้นไปในทุกวัน มากยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกวัน หมายเลข 4 ทุกการพบปะ ทุกการเชื่อมต่อกับผู้อื่นของคุณ ทุกการคอนเน็กชันของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ คือตัวรู้ตัวไหน ส่งเสริมให้เกิดพลังแห่งมหาเสน่ห์ในตัวคุณ ที่สามารถคลองใจคนได้มากขึ้นไปในทุกๆวัน ทุกๆเวลา หมายเลข 3 ขอให้คุณเชื่อมั่นว่า จิตใต้สำนึกของคุณ คือเพื่อนแท้ของคุณ คือคลังสมองคลังปัญญา ช่วยนำพาไปสู่การเป็นคนมีเสน่ห์ในการคลองใจคนได้อย่างง่ายดาย ได้อย่างรวดเร็ว ทันเวลา ทันที ทันใช้ในทันที หมายเลข 2 ขอให้ความรักความปรารถนาดีของผม และพลังงานแห่งความมีเสน่ห์ที่อยู่รอบๆตัวคุณ ช่วยให้คุณสร้างเสน่ห์ให้เกิดขึ้นกับตัวเอง ใช้เสน่ห์ในตัวคุณกับผู้อื่นได้อย่างสร้างสรรค์ ได้อย่างคู่ควร ได้อย่างเหมาะสมกับตัวคุณ หมายเลข 1 ขอให้ข้อมูลคำสั่งจิตทั้งหมด ฝังลึกลงไปในแกนสมอง แกนประสาท ทุกเซลล์สมอง เซลล์ประสาท ทั่วร่างกายของคุณ อย่างมั่นคง อย่างถาวร อย่างแน่นหนาตลอดไป หมายเลข 1 ขอให้ข้อมูลคำสั่งจิตทั้งหมด ฝังลึกลงไปในแกนสมอง แกนประสาท ทุกเซลล์สมอง เซลล์ประสาท ทั่วร่างกายของคุณ อย่างมั่นคง อย่างถาวร อย่างแน่นหนาตลอดไป ขอให้ข้อมูลคำสั่งจิตทั้งหมด ฝังลึกลงไปในแกนสมอง แกนประสาท ทุกเซลล์สมอง เซลล์ประสาท ทั่วร่างกายของคุณ อย่างมั่นคง อย่างถาวร ตลอดไป หายใจปลอดโปร่ง โล่ง สบาย ต่อไปนี้ ผม จะนับ1ถึง3เพื่อเป็นการปลุกตื่น เข้าสู่สภาวะปกติ ต่อไปนี้ ผมจะนับ1ถึง3เพื่อเป็นการปลุกตื่น กลับสู่สภาวะปกติ เมื่อผมนับ3ให้คุณลืมตาด้วยความสดชื่นแจ่มใส เมื่อผมนับ3ให้คุณลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นแจ่มใส หมายเลข1ให้กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าของคุณทั้งหมด ลำตัวของคุณทั้งหมด แขนขาของคุณทั้งสองข้าง อวัยวะภายในของคุณทั้งหมด ตื่นตัวกลับคืนสู่สภาวะปกติ ตื่นตัวกลับคืนสู่สภาวะปกติ ให้ระบบการหายใจของคุณกลับคืนสู่สภาวะปกติ หมายเลข2ระบบของเหลวทั่วร่างกายของคุณ ระบบหลอดเลือดสูบฉีดทั่วร่างกายของคุณ ระบบต่อมไร้ท่อทั่วร่างกายของคุณ กลับคืนสู่สภาวะปกติ หายใจสดชื่นแจ่มใส กลับคืนสู่สภาวะปกติ 3. ลืมตาด้วยความสดชื่นแจ่มใสมีพลัง ลืมตาด้วยความสดชื่นแจ่มใสมีพลัง